7 อนุสาวรีย์วีรชน บรรพบุรุษไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นมีเหตุการณ์ทำศึกสงครามอยู่มาก บางชาติที่เป็นคู่กรณีกันก็ขับเคี่ยวต่อสู้กันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี เนื่องจากในอดีตนั้นยังเป็นช่วงระยะเวลาสร้างบ้านสร้างเมือง ซึ่งแต่ละฝ่ายต่างต้องการผู้คนไว้เป็นกำลังส่งเสริมแสนยานุภาพของแว่นแคว้น สงครามของไทยในประวัติศาสตร์นั้นมีเหตุการณ์เรื่องราวมากมายที่เป็นตำนานแห่งการต่อสู้ การเสียสละของบรรพชนได้ถูกจารึกไว้ในรูปแบบต่างๆ ให้ลูกหลานไทยได้รับรู้และจดจำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงอนุสาวรีย์วีรชนที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่วีรกรรมอันกล้าหาญและเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญเหล่านั้นด้วย วันนี้PALANLAจะพาไปชม 7 อนุสาวรีย์วีรชน บรรพบุรุษของไทยที่เป็นตำนานแห่งการต่อสู้ เพื่อปกป้องบ้านเมืองในอดีตกันค่ะ อนุสาวรีย์แห่งที่ 1 พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานโดดเด่นอยู่บริเวณวงเวียนใหญ่ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทย จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 โดยมีพิธีเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2497 ผู้ออกแบบและควบคุมการหล่อพระราชานุสาวรีย์แห่งนี้คือ ศาสตราจารย์ศิลป์ พิลศรี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานในลักษณะทรงม้า พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบ จากเท้าม้าถึงยอดพระมาลา มีความสูง 9 เมตร ฐานอนุสาวรีย์เป็นแท่นคอนกรีตเสริมเหล็ก สูง 8.9 เมตร กว้าง 1.8 เมตร และยาว 3.9 เมตร สองด้านของแท่นฐานมีรูปปั้นนูนทั้งหมด 4 ภาพ ถ่ายทอดภาพประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประชาชนในอาการโศกเศร้า หมดหวังเมื่อกรุงแตก ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเกลี้ยกล่อมให้ประชาชนรวมกำลังกันต่อสู้กู้อิสรภาพ ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงต่อสู้กับข้าศึก และภาพประชาชนมีความสุขที่กอบกู้อิสรภาพได้ ด้านหน้ามีแผ่นจารึกดวงฤกษ์และข้อความเทิดพระเกียรติอยู่ด้วย อนุสาวรีย์แห่งที่ 2 อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน ประดิษฐานอยู่บนพื้นที่กว่า 115 ไร่ ภายในบริเวณอุทยานค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ซึ่งมีลักษณะเป็นสวนรุกขชาติ บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เป็นรูปหล่อประติมากรรมของหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้ง 11 คน ได้แก่ นายจันหนวดเขี้ยว นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเรือง ขุนสัน และนายอิน อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันที่ช่วยต่อต้านทัพพม่า และรักษาบ้านเมืองไว้ได้เป็นเวลายาวนาน ก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 ค่ายบางระจันมีความสำคัญยิ่งต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยในขณะที่กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าล้อมในพุทธศักราช 2307 นั้น เนเมียวศรีหบดี แม่ทัพพม่าได้ส่งทหารออกไปปล้นทรัพย์สินและกวาดต้อนผู้คน หาหนทางทำลายกำลังข้าศึกอยู่ที่บ้านบางระจัน ซึ่งเป็นชัยภูมิที่ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านบางระจันนำโดยหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้งหมด 11 คน ก็ได้จัดเตรียมอาวุธ และฝึกกำลังไว้ต่อต้าน ซึ่งรวบรวมกำลังคนได้กว่า 400 คน ช่วยกันสร้างบ้านบางระจันขึ้น เพื่อให้เป็นค่ายไว้ต่อสู้กับข้าศึก จนสามารถแบ่งกำลังคนเป็นหมวดหมู่ได้อย่างกองทัพ ภายหลังแม่ทัพพม่าได้ส่งกองทัพมาอีกหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ถูกตีแตกพ่ายไปทุกครั้ง โดยครั้งสุดท้าย พม่าใช้ให้สุกี้ชาวมอญซึ่งมีความรอบรู้เกี่ยวกับภูมิประเทศเป็นอย่างดี ได้นำกองทัพพม่ามาตั้งค่ายประจันหน้ากับค่ายบางระจัน ทั้งสองฝ่ายทำการสู้รบกันอย่างเข้มแข็ง ทว่าฝ่ายไทยขาดอาวุธปืนจึงอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ และพ่ายแพ้ในที่สุด เมื่อวันจันทร์แรม2 ค่ำเดือน 8 ปีจอ พุทธศักราช 2309 แม้จะพ่ายแพ้ให้แก่กองทัพพม่า แต่ก็กล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าชาวบ้านบางระจันที่มีกำลังพลเพียงน้อยนิดนั้น ได้ทำหน้าที่ต้านทานกองทัพเอาไว้ได้อย่างสุดกำลังเป็นเวลานาน อนุสาวรีย์แห่งที่ 3 อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรืออนุสาวรีย์ย่าโม ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าประตูชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองย่าโม อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หล่อด้วยทองแดงรมดำ มีความสูง 185 เซนติเมตร หนัก 325 กิโลกรัม ประดิษฐานอยู่บนฐานไพทีสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 สูง 250 เซนติเมตร ภายในบรรจุอัฐิของท้าวสุรนารี รูปหล่อทองแดงรมดำของท้าวสุรนารี หรือย่าโม แต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทานในท่ายืน มือขวากุมดาบ ปลายดาบจรดพื้น มือซ้ายเท้าสะเอว หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพมหานคร อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2477 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของวีรสตรีไทย ที่ถือเป็นสามัญชนคนแรกในประวัติศาสตร์การสู้รบของชาติไทย โดยครั้งหนึ่ง วีรสตรีนามเดียวกันนี้คือท้าวสุรนารี ซึ่งมีนามเดิมว่าคุณหญิงโม ภรรยาปลัดเมืองนครราชสีมา เคยนำชาวบ้านสู้รบกับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์จากเวียงจันทร์อย่างกล้าหาญ จนสามารถปกป้องบ้านเมืองไม่ให้ยกมาตีกรุงเทพได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อปีพุทธศักราช 2369 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาคุณหญิงโม เป็นท้าวสุรนารีมานับแต่นั้น ภาพชินตาของอนุสาวรีย์แห่งนี้คือ ภาพของผู้คนที่แวะเวียนมากราบสักการะ และขอพรจากท้าวสุรนารี หรือย่าโมของชาวโคราชอยู่ตลอดทั้งวันไม่เคยว่างเว้น อนุสาวรีย์แห่งที่ 4 อนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร อนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร ประดิษฐานอยู่บริเวณวงเวียนสี่แยกท่าเรือ เมืองภูเก็ต รูปหล่อของวีรสตรีทั้งสองคือ คุณหญิงจันและคุณหญิงมุก อยู่ในชุดโจงกระเบน สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มตะเบงมาร และมือทั้งสองถือดาบ ผู้ออกแบบอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร คือ นายสนั่นศิลากร ประติมากรกองหัตถศิลป์ กรมศิลปากร อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2510 เพื่อสดุดีวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของวีรสตรีเมืองถลาง ที่ได้ต่อสู้กับกองทัพทหารพม่า ให้พ้นจากข้าศึกได้ในสงครามเก้าทัพ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยท้าวเทพกระษัตรีซึ่งมีชื่อเดิมว่าคุณหญิงจันและท้าวศรีสุนทรผู้เป็นน้องมีชื่อเดิมคือคุณหญิงมุก ซึ่งขณะนั้นเจ้าเมืองถลางสามีคุณหญิงจันเพิ่งเสียชีวิตลง ทำให้เมืองถลางขาดผู้นำ และทางกรุงเทพยังไม่ได้แต่งตั้งเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นปกครอง เหลือแต่คุณหญิงจันภริยาท่านเจ้าเมือง แม้คุณหญิงจันจะเป็นหญิง แต่ก็ไม่วางเฉยต่อบ้านเมือง คุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกผู้เป็นน้องสาว พยายามรวบรวมชาวถลาง และจัดทัพวางแผนการตั้งรับ ตลอดจนกลอุบายต่างๆอย่างรัดกุม จนพม่าไม่สามารถเข้าตีเมืองถลางได้ หลังจากตั้งล้อมเมืองอยู่เป็นเวลาถึง1 เดือน พม่าก็ต้องยกทัพถอยกลับไป เพราะขาดเสบียง เมื่อจบการทำศึก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคุณหญิงจันเป็นท้าวเทพกระษัตรี และคุณหญิงมุกเป็นท้าวศรีสุนทร ด้วยวีรกรรมอันเป็นที่น่ายกย่องและเชิดชูของวีรสตรีทั้งสอง ที่ได้นำพาบ้านเมืองให้พ้นจากการรุกรานของข้าศึก จึงทำให้ท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร เป็นที่เล่าขานและศรัทธาของชาวเมืองภูเก็ตมาช้านาน จวบจนกระทั่งในปัจจุบัน อนุสาวรีย์แห่งที่ 5 พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ประดิษฐานอยู่บริเวณทุ่งมะขามหย่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอนุสาวรีย์ประดิษฐานพระรูปสมเด็จพระสุริโยไทย วีรสตรีไทยสมัยอยุธยา ที่ทรงได้รับการสดุดีพระเกียรติ ให้ทรงเป็นพระวีรกษัตรีในประวัติศาสตร์ชาติไทยพระองค์หนึ่ง และเป็นเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย เป็นพระรูปหล่อด้วยสำริด มีขนาด1 เท่าครึ่งขององค์จริง ประทับอยู่บนหลังพระคชาธาร พร้อมด้วยกลุ่มอนุสาวรีย์ประติมากรรม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2534 และสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ศิลปินผู้ออกแบบและปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย คือ คุณไข่มุก ชูโต ซึ่งถือเป็นประติมากรหญิงคนสำคัญของประเทศไทย ที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ปั้น โดยในอดีต ทุ่งมะขามหย่องเคยเป็นสมรภูมิการสู้รบระหว่างไทยกับพม่ามาหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงวีรกรรมครั้งยิ่งใหญ่คือ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระศรีสุริโยไทย พระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร จนต้องพระแสงของ้าว สิ้นพระชนม์บนคอช้าง รอบๆพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย มีประติมากรรมจำลองประวัติศาสตร์ สวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ อันเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในด้านการป้องกันน้ำท่วม และเป็นแหล่งกักเก็บน้ำได้อีกด้วย อนุสาวรีย์แห่งที่ 6 อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับการออกแบบและหล่อโดยกรมศิลปากร ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2512 อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญ รักชาติ และเสียสละ ครั้งที่พระยาพิชัยครองเมืองพิชัยในสมัยธนบุรี โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2316 พม่าได้ยกทัพมาตีเมืองพิชัย ทว่าท่านได้ยกทัพไปสกัดทัพพม่าจนแตกพ่ายกลับไป การรบในครั้งนั้น ดาบคู่มือของพระยาพิชัยข้างขวาได้หักไปหนึ่งเล่ม แต่ก็ยังสามารถรบจนได้ชัยชนะเหนือทัพพม่า ด้วยวีรกรรมดังกล่าว ท่านจึงได้สมญานามว่า พระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัยดาบหัก ถือเป็นอีกหนึ่งวีรบุรุษของชาติในยุคปลายกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงธนบุรี พระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อจ้อย เกิดที่บ้านห้วยคา เมืองพิชัย เมื่อปีพุทธศักราช 2284 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในวัยเด็ก บิดามารดานำไปฝากเรียนหนังสือที่วัดมหาธาตุ เมื่ออายุได้ 14 ปี เกิดชกต่อยกับลูกเจ้าเมืองพิชัย จนหนีออกมาจากวัด เปลี่ยนชื่อเป็น ทองดี ได้ฝึกฝนมวยไทยและฟันดาบจนมีฝีมือ และเนื่องจากมีฝีมือดี โดยเฉพาะด้านศิลปะการต่อสู้ โดยท่านได้ขึ้นชกมวยในงานถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ปราบครูมวยชื่อดังได้ จึงได้เข้ามารับราชการกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน จนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ ราชองครักษ์ในพระองค์ และเป็นพระยาศรีหราชเดโช ตามลำดับ ในที่สุดสมเด็จพระเจ้าตากสิน โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยาศรีหราชเดโช ไปเป็นเจ้าเมืองพิชัยที่บ้านเกิด พระยาพิชัยได้สร้างเกียรติประวัติไว้มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2316 เมื่อพม่ายกทัพมาตีเมืองพิชัย และพระยาพิชัยได้ยกทัพไปสกัดพม่าจนแตกพ่าย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2325 เมื่อสิ้นแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสิน และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้สถาปนากรุงเทพเป็นเมืองหลวง พระยาพิชัยดาบหักจึงได้ทูลขอถวายความกตัญญู ความจงรักภักดี และถวายชีวิตเป็นราชพลี ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2325 อนุสาวรีย์แห่งที่ 7 พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ ประดิษฐานอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชาธารช้างศึก เจ้าพระยาชัยยานุภาพ ออกกระทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชของพม่า พิธีบวงสรวงและเปิดพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์มีขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2502 พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งของประเทศไทย เนื่องจากบริเวณนี้เป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะสมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งพม่า และได้ประกาศอิสรภาพไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไป เมื่อชนะศึกแล้วจึงได้ทรงสร้างพระเจดีย์ที่ดอนเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ ปัจจุบันกองทัพบกได้สร้างพระเจดีย์ใหญ่ทรงลังกา มีความสูง 66 เมตร ฐานกว้างด้านละ 36 เมตร ครอบพระเจดีย์องค์จริงเอาไว้ ภายในองค์เจดีย์มีห้องแสดงประวัติศาสตร์ ทั้งภาพ แสง สี เสียง และหุ่นจำลองการยกทัพของพม่าและไทยหลายร้อยตัว แม้บริบทในสังคมปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ทว่าก็คงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า หากไร้ซึ่งความกล้าหาญและเสียสละของวีรชน บรรพบุรุษไทยในอดีต ก็คงไร้ซึ่งผืนแผ่นดินไทยเช่นที่เป็นอยู่ทุกวัน ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ